สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ครูเปียก็จะมาไลฟ์ขอบคุณ ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์เออพูดยากจังเลยเฮ้ไลฟ์ขอบคุณถูกหรือยังคะถูกไม่ถูกคอมเมนต์มาหน่อยนะคะครูเปียพูดอันนี้ไม่ได้จริงๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่าครูเปียมันลิ้นใหญ่เหรอ ไลฟ์ ไลฟ์ขอบคุณครูไทยต้องเข้าแล้วแหละอืมนะคะพูดบางทีก็พูดตัวอันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้จริงๆนะคะ ไลฟ์ขอบคุณเออ ถูกถูกหรือยังเหรอเออเอาอันนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เออผู้ติดตามนะคะจากเอ่อคลิปที่แล้วนะคะได้สามแสนคนตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะเป็นสามแสนหนึ่งร้อยคนเย้ ตบมือตบมือนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปของครูเอ่อครูเปียนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะมีคอมเมนต์มาบอกว่าครูเปียเป็นคนที่ไหนนะคะครูเปียเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะก็สังเกตได้จากพูดติดไทยติดลาวนี่แหละค่ะลูกพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงกกลิ้นแข็งนะคะเนี่ย เออเพื่อนๆกินข้าวกันหรือยังคะทุกคน กินหรือยัง เออครูเปียกินแล้วนะคะกินกับผัดมาม่า นี่ก็จะเป็นการกินของว่างล้างปาก ใครกินไหม ขอบคุณนะคะ พี่น้ำฝน ส่งดาวมาให้ครูเปียสามสิบดวงขอบคุณค่ะขอบคุณที่สนับสนุนครูเปียนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากติชมครูเปียด้วยนะคะฝากแนะนำด้วยนะคะ มือใหม่ทุกคน มือใหม่ก็อยากทำ ตอนนี้ครูเปียอยู่หอพักนะคะไม่สิบ้านพักของโรงเรียน ค่ะ บ้านพักข้างหลังก็จะเป็นเห็นไหม เป็นไม้แบบเป็นไม้ แบบนี้ แล้วก็ที่นอนที่นอน ไม่ต้องหรอกอย่าอาย นะคะ แวะมาคุยกับครูเปียได้นะคะ เออ พี่ พี่นะเออพี่มะปรางนะคะถามมาว่าครูเปียที่นั่นหนาวไหมทุกคนจะบอกว่าปีนี้ไม่หนาวเลยนะคะร้อนมาก เสื้อแขนยาวครูเปียไม่เอามาใส่สักครั้งเลย ไม่ค่อยมีมาใส่ นะคะ ใครที่ผ่านมาผ่านไปก็แวะมาคุยกับครูเปียได้นะคะ เพราะมันคือมันอร่อยมาก มันหวานนะ แต่บางทีก็ต้องระวังนะคะมันมีหนอน ยำลงไปนี่มันจวดจวดอืม ตอนเอ่อช่วงคลิปก่อนหน้านี้ เออครูเปียลงคลิปการทำขนมจีนเส้นสดนะคะ พอดีไปเดินตลาดมา เห็นเขาเอ่อทำก็เลยไปแวบถ่าย ไปขอถ่ายกับเขานั่นแหละ ก็เกรงใจอยู่นะ <laughs> ถ่ายแล้วไม่ได้ซื้อ ทุกคนคือมันไม่ได้อยากกินน่ะ แล้วก็วันนั้นเป็นปวดท้องก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ แต่เขาก็ให้ถ่ายอยู่นะ ถ่ายมาแป๊บเดียวนะคะ ก็ฝากดูด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อืม ปีใหม่ไปเที่ยวไหนคะทุกคน ครูเปียไม่ได้ไปไหนนะ ก็อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้าน คือไม่ชอบไปช่วงเทศกาลทุกคน รถมันเยอะแล้วก็ขับรถยาก อย่างไปห้างอย่างเงี้ย ร้านค้าต่างๆ ใช่ไหมทุกคน เหมือนเราไปขอฟรีอะ ไปขอฟรี อันนี้ เยอะมาก ไปแข่งแย่งชิงดีทั้งที่เราก็จ่ายตังค์ ไม่ไฮโซเลย อยู่บ้านดีกว่า นอนดูซีรีส์นะคะ ก็หน้ามาก็เริ่มยาวแล้วเนี่ยนะคะ ยังไงครูเปียก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ ติดตามช่องของครูเปียนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์แนะนำครูเปียมาได้นะคะ ก็เป็นมือใหม่แหละ ทำไม่ค่อยเป็นหรอก ไม่ค่อยเก่งไอทีด้วย ก็ทำมั่วๆซั่วๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่ส่งดาวมาให้นะคะ ทั้งคอมเมนต์ดีๆนะคะ ครูเปียก็จะไปปรับ เอ่อ ปรับปรุงช่องของครูเปียให้มันดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ